มาเจ้า วันนี้จะมาทำแฮมเบอร์เกอร์หื้อสามีเนาะ หลังจากตี้กิ๋นอาหารไทยมาหลายวันแล้ว วันนี้ก็ต๋ามใจ๋ต้าน <laughs> กิ๋นอาหารฝรั่งพ่อง อันนี้เนื้อบดเจ้า สมศรีก็มาทำ ตุ๊บ อะหยังนี่ มาปั้นเป๋นแฮมเบอร์เกอร์เนาะ กด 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 กดหื้อมันแน่น แน่น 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 แล้วก็เยียะหื้อมันบางๆ เจ้า ใส่พริกไทย แล้วก็ใส่เกลือ แค่นี้แหละ แฮมเบอร์เกอร์ฝรั่งอะ บ่ต้องใส่หยังเจ้า ใส่พริกไทยกับเกลือ เสร็จแล้วก็ไปทอดเบคอน เบอร์เกอร์กับเบคอนเนาะ ทอดเบคอนเสร็จแล้วก็เอาเนื้อลงไปทอด กด กด กดหื้อเนื้อมันสุกหน่อย สูตรใผสูตรมัน อย่างสมศรีว่าเลยเนาะ <laughs> วันนี้ก็ง่ายๆ สไตล์สมศรีนี่แหละ ของคุณสามี ใส่ชีสลงไปเจ้า อันนี้ขนมปังเอาไปปิ้งแล้วเนาะ ทามายองเนสลงไป แล้วก็ใส่ผักสลัดลงไป ใส่แฮมเบอร์เกอร์ลงไป ใส่เนื้อตะกี้กับชีสลงไปจ้ะก่อ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่มะเขือเทศ ใส่เบคอน ใส่แตงดอง ใส่มะเขือเทศ คุณสามีเปิ้นจะใส่พริกป่น ก็เลยเอาพริกป่นใส่หื้อเปิ้น แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศตวย บ่ปอใจ๋ใส่คนเดียวแหมเจ้า เอาต๋ามสบายเลย <laughs> ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป แค่นี้ก็เสร็จละ นี่แหละอาหารเย็นคุณสามี เสร็จแล้วเจ้า เสร็จแล้วเองสมศรีก็อยากกิ๋นปลาหมึก ตะกี้ไปซื้อคนเดียวบ่ได้ หื้อสามีไปซื้อหื้อค่ะ <laughs> ไปซื้อปลาหมึก ไปซื้อคนเดียวบ่ได้มา หื้อคุณสามีขับรถไปซื้อหื้อ อยากกิ๋นจะต้องได้กิ๋น อันนี้ก็ล้าง สมศรีจะมาย่างเนาะ อยากกิ๋นย่าง คุณสามีเปิ้นบ่กิ๋นปลาหมึก แต่เปิ้นก็ไปซื้อหื้อ เปิ้นขับรถไปซื้อหื้อ <laughs> หมัก หมักเสร็จแล้วก็เอาเข้าไปตู้อบเลยเจ้า ตู้อบนี่ซื้อมาคุ้มค่ามาก อันนี้อบเสร็จแล้ว หันปะ เหมือนปลาหมึกย่างเลย เอาแบบง่ายๆ สไตล์สมศรี น้ำจิ้มก็ต๋ำแล้ว ตะกี้ต๋ำน้ำจิ้มกำได้ผ่อสักกำเนาะ กำได้ใส่หยัง ต๋ำน้ำจิ้มก็ธรรมดาเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า หันก่อ ไปกิ๋นกั๋นเลย
ปลาหมึกย่าง <laughs> ไปแวะซื้อต๋อนแรกอะ มันได้ สมศรีรอเป๋น 20 นาทีแล้ว บ่ฮู้คนขายมันไปไหน หื้อสามีกลับไปซื้อแหม <laughs> ความอยากเนาะ ถามว่าคุณสามีกิ๋นบ่ เปิ้นบ่กิ๋นปลาหมึกนะคะ คุณสามีเขาไม่กิ๋นปลาหมึก แกกิ๋นข้าวแล้วตวย น้ำจิ้ม ปลาหมึกย่างค่ะ หนวดปลาหมึก เหมาะ เอาหยังหมู เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่เอาหื้อ สะปะสะเปด อีสมศรี จะกินอย่างดีๆ นี่ นี่แหละเลี้ยงหมา เลี้ยงหมาก็เหมือนเลี้ยงคน พริก เผ็ดขนาดพริกอะ เนาะ คนอีสานมันเฮ็ดน้ำจิ้มเหรอ แล้วก็หีบมั่ง <laughs> ใส่หอมป้อมเนี่ย เหมาะ เหมาะ ชอบกินหนวดมันลำดินอะเนาะ โอ้ เหมาะขนาด ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลก์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ